เวรนี่
นะครับยุ้ยก็ได้สั่งกับเซปเปอร์ด้วยส่วนหนึ่งเราก็ขยายผลนะครับขยายผลมาก็ปรากฏว่า น้องเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับชื่อ อนุสรณ์ลอยแก้วนะครับเมื่อวานนี้จราจรเราตั้งจุดวสี่สามอยู่ที่ถนนพัฒนาการนะครับหลังจากตั้งจุดวสี่สามปรากฏว่าจราจรโดยนำโดยร้อยตำรวจเอกบุญนรินะครับก็เจอยาเสพติดนะครับก็คือยาไอซ์นะครับยาไอซ์คือเนี่ยทำการสืบสวนขยายผลนะครับจนสอบสวนต่างๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเขาก็รับสารภาพว่าของกลางส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเก็บไว้ที่บ้านพักเขานะครับบ้านพักเขาอยู่ที่ห้องพัก ชมพูสี่หอพักอยู่ที่ตำบลท่ามะกาแล้วก็รายงานให้ท่านผู้ว่าการทราบนะครับท่านรองผู้การทุกท่านก็เลยนำกำลังไปทำการตรวจค้นไปตรวจค้นที่บ้านพักเนี่ยครับเราก็เจอยาเสพติดอีกนะครับชาวกะเหรี่ยงเซปเปอร์เนี่ยนะครับเป็นตำรวจเมืองเป็นคนจับเรื่องข้อหายาเสพติดนะครับก็รู้จักสนิทสนมกันเสร็จแล้วเซปเปอร์ก็ถูกส่งไปที่เรือนจำทองผาภูมินะครับหลังจากผมก็ให้พนักงานสอบสวนเข้าไปที่เรือนจำนะครับแล้วก็จะยืนยันแล้วก็จะออกหมายจับในเคสนี้นะครับท่านผู้การก็สั่งการให้ขยายผลในเรื่องของทรัพย์สินทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างเราต้องการทำเครือข่าย